ปิวปิวโอ้โห ลมแห้งพี่น้อง88 ลิตร จะปลิวไปกับลมนะจ๊ะโอ้โหโอ้โห ลักษณะเป็นเหมือนเมืองร้างนะ เพราะบ้านเป็น โอ๊ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อุ้ย
ฮัลโหลลมพัดแรงมากโอ้โห
อุ้ย
ฮัลโหล โอ๊ย
โดนแล้วบ่พ่อกัน
อะไรนะ
โดน
โดน
โดนโด
ดนดนดนแล้วบ่พอกันดนไม่ใช่โดนนะดน
โดน โดน
ดนแล้วบ่เจอกันบ่พอกัน
โดน โดนแล้วบ่พ่อกัน
เราจะไปไหน
ไปช้อปปิ้ง
ไปใช้ตังค์
เออใช้มั่ง
เออ โอเคโอเค
หนาว
ฮัลโหล อุ้ยแดดส่องไม่เห็นหน้า
ขับไปขับไป
ขับไปมันวิ่งได้ช้านะหิมะถนนมันลื่น
เมื่อกี้ทุกคนเห็นรถลงข้างทางด้วย
รถพ่วงเนาะ
เออน่ากลัว
ตอนนี้ถนนเส้นนี้เขาให้วิ่ง100แต่ว่าตอนนี้วิ่งได้แค่60
แต่ว่า ขับตามกันไป
คันข้างหน้าเราเขาขับช้าเพราะว่า
ใช่ใช่
ถนนมันลื่นจ้ะ
คือทุกคันนะขับช้าหมดเลยเห็นสังเกตปะสังเกตปะเพราะว่าเขาคนขับรถจะรู้ไงเพราะว่ามันลื่นไม่ลื่นนี่รู้เลยใช่ไหม โอ้โหสุดยอดอ่ะ
อาจจะเป็นการสไลเดอร์บนถนนก็ได้ต้องขับช้าหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
ดูสิข้างหน้านะเขาขับช้า นะข้างหลังก็ตามเรามาเป็น รถติดเลยทีเนี้ย
อ่า
คิดดูถนน100วิ่งได้แค่60อ่ะพี่น้องจ๋า
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเนาะนึกไม่ถึงว่าจะเจอรถพ่วงลงข้างทาง
เอ้า ambulance ไม่มา
ฝั่งนู้นฝั่งเลนสวนน่ะกลับน่ะรถพ่วงลงข้างทางเนาะจ้ะเพิ่นปิดถนนไว้ ก็คือรถที่เลนสวนมาก็คือต้อง ใช้ทางอะไรเรียกทางลัดทางอ้อม อู้ฟ้าสวยมากเลยพี่
นี่แหละเด้อเมืองนอก หรือที่
เมืองนอกเมืองนอก หาที่จอดทีนี้ จอดหาที่แดดๆจอดดีกว่าพี่ รถจะได้อุ่น
นู่นแดด
นี่แดดนอก
พระท้องฟ้าสวยจัง
โอ้ฟ้าสวยฟ้าสวย ลมแรงมาก ปิวปิว ลมแห้งพี่น้อง88 ลิตร จะปลิวไปกับลมนะจ๊ะโอ้โหโอ้โห พี่เล็กฝึกแล่นไปแล้วจ้า ถึงแล้วจ้าเข้าไปข้างในกันจ้า เหมือนมาเดินห้างส่วนตัว <laughs> ไม่มีคนในวันที่คนอื่นเขาทำงานกัน
เข้าร้านนี้ก่อนเหรอ
เข้าไป เรามีตังค์ป่ะเนี่ย เราเข้ามาในร้านเนี่ย
เฮ้ย
เรามาชมเรามาชม
แล้วมีตังค์ปะวะ
เราไม่จำเป็นต้องซื้อเรามาชม เราจะเดินไปหาป้ายที่มันป้ายแดงๆอ่ะ
เธอ
ป้ายเซลล์
ตังค์พี่เต็มเลย
จริงดิ มานี่มานี่มานี่ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ใช่ล่ะ โอ๊ย มานี่
ไหนอะเอา
เห็นกระจกไหมเนี่ย ลักษณะหนาว ไม่ แท้เลยนอนแล้ว โอ้ผู้บ่าวพี่ มาถ่ายให้หน่อยจะยืนกับผู้บ่าว ซื้อหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
ว้าวเกือบ
ผู้บ่าวผู้บ่าว ยังไม่หยุดถ่าย เพราะเว้นห้องกันอยู่เว้นห้องทดลองอ่ะเว้นช่วง
เดินไปห้องนู้น
ไม่ต้องเดินเข้าไปลึก สวยสวยสวย
พอใช้ได้นะ
สวยสวย งามงามงาม โอ้พี่เล็กสวยมากเลย ขึ้นกล้องด้วยเนี่ยเราถ่าย ห้ามหัวเราะ โอ้ยสวยพี่ สวยไหมสวยไหม
จริงเหรอ ก็ได้อันนี้ก็คือโอเคอ่ะ
จ้าสวยสวย
โอเค
โอ้ดูสินก
ใส่ไงวะ นี้เลยเหรอ เฮ้ยสวยอ่ะ
ใช่ไหม
สวยอ่ะ
เซอร์ติเนียนะเนี่ย
ส่องกระจกดิ เจ้ย
แต่อยากได้เป็นแหลม อันนี้มันเป็นแหลม อันนี้เป็นทู่จะอยากได้เป็นแหลม
อะไรนะคะ
อันนี้มันเป็นแหลม แต่ปลายนี้เขาเป็น ตัดนี้ไงเห็นไหม เราคิดว่ามันอันนี้มันจะมีความรู้สึกว่า ไม่เหมือนกันนะ
อันนี้สวยกว่า
เดี๋ยวเรา ต้องลองสองข้างดู อาตายมันมีแต่ข้างขวา เพราะอะไรวะ 38. 39 då. Nähä. กระจกอยู่ไหนอะ เดินต่อ อยากได้ปลายแหลมๆอะ นะ คือหนังไง
ฉันก็ถ่ายไม่เป็นหรอก
สีมันยังไงไม่รู้ เนี่ยเจ้ย เออ นี่สีน้ำเงินก็สวย โอ้เยอะเลยนี่พี่ พี่ตา ลองดูดิอ่ะ
ตัวนี้เหรอ
อืม แหมให้ลุ้นให้ลุ้น <laughs> กระ ไม่อย่างนี่ สวยมะ สวยนะ
ตัวร้อยเหรอ
อืม
ก็ใส่ขึ้นใส่เข้ากล้อง
ใช่ใช่ใช่ใส่นั่งใส่เงี้ยสวยสวย มาใกล้ๆ เห็นไหม สวยพี่ เราต้องใส่แหวกที่ไม่เหมือนใครอ่ะ ตามเขามาพี่น้อง เจออีกแล้วจ้ะเซลล์เซลล์ทั้งร้าน เซลล์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ประมาณว่า70%จ้ะตามเจอเขามาพี่น้อง โหนี่ไง70% 70%จะไปไหน
โอ้โห
จะไปไหนเอ่ย โอ้แดดดีแดดดี เป็นแบบ ซูชิ ไปดูร้านซูชิหน่อยไปเบิ่งร้านซูชิพี่น้องจ๋า ลักษณะเป็นเหมือนเมืองร้างนะ เพราะว่ามันเป็นวันทำงานมันเป็นวันทำงานแต่พี่น้อง
ใช่ไหม
นี่เอาไปสร้างซูชิ มันต้องเปิดสิ โอ้ Fint. Fint. เดี๋ยวสิลองซิมเบิ่งค่ะพี่น้องร้านนี้บ่เคยกินค่ะ มาลองซิมเบิ่งสิแซ่บคือร้านอยู่บ้านบ่จ้ะพี่น้อง จานสวยเนาะ อันนี้เป็นออเดิร์ฟ
จานสวยมากเลย เขาไม่ได้ยินเราอะ
ของพี่
ข้าว
ซูชิแล้วก็ เนื้ออะไรนะเพื่อน วาซาบิเดี๋ยวนะ
อืม
อร่อย
นี่ไงตัวนี้คุยได้ ไม่มีเพลง
ใช่ไหม แซ่บพี่น้องจ๋า ครั้งแรกจ้ะที่มากินร้านนี้
อืม
มันบ่แม่นเมืองที่พวกเจยกับพี่เล็กอยู่เนาะค่ะ อันนี้อีกเมืองหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
อีกเมืองหนึ่ง
ไม่ไกลกันเท่าไหร่
แต่ว่าห่างกันมากค่ะ เมืองนี้ที่เจยชอบขับรถมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งนะคะพี่น้อง ข้าวสารทางบ้านเฮานะคะ ชื่อเมืองว่าชื่อออเวสตา พวกเจยมาที่ออเวสตาค่ะวันนี้ ร้านซูชินี้มีอยู่ทุกเมืองอะจ้ะแต่ว่าร้านซูชิออเวสตา
มีสองร้านนะที่เนี่ยน้องเขาบอก
อืมสองร้าน วาซาบิ แต่ว่าวาซาบิให้มันน้อยเดียว
ตอนนี้กี่โมงแล้วเหมือนมันหิวเลย
โอ้ จะบ่าย 2แล้ว
เนื้ออร่อยมากเลย
อืม นานๆกินก็อร่อย
เขาโรยงาทุบไอ้นี่เลยอะ
ร้านนี้บ่หวงง่าค่ะพี่น้อง คำเดียวโป้ง
เต็ม เต็มปากเลย
ๆอืม วาซาบิหน่อย อย่างนี้มันเดินได้สองฝั่ง
อืม แต่หมายถึงว่า บ้านเรามันมีรถเป็นเส้นทางรถผ่านใช่ไหม
โอ้ลม โอ้โห ลมแห้งมากจ้ะพี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้ะอิ่มซูชิแล้วเราจะกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ทำแล้วสิไปฮับลูกจ้ะ ป้าเล็กเดินเข้าห้างไหม
หนาวมากเลย
<laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่ม วันนี้มาเสียตังค์
เสียตังค์ไปต้องเยอะแน่
วันนี้พี่เล็กได้อะไรเยอะแยะเลย
เสื้อตั้งสี่ตัว
เสื้อ3-4ตัว กินซูชิอิ่มท้อง ส่วนเจยกะได้ เสื้อแขนยาวให้ลูกสาวตัวหนึ่งแล้วก็ได้แนวท่าอะไรก็เลยนะ
มาสคาร่า
มาสคาร่าลดราคาค่ะพี่น้อง <laughs> กลับบ้านกันค่ะ ไม่ลดราคาเราไม่แวะจ้ะ
<laughs>
กลับบ้านกัน
อุ้ย ร้าน70%เรามาดูทีหลังไงมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นแล้วไง
ไม่ใช่หรอกร้านที่มันลด 70%น่ะ อันมันเป็นสไตล์ของเจยนะจ๊ะพี่น้อง